สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะใหม่จะพามาอัปเดตสวนกล้วยเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อนะคะ ตอนนี้ก็เป็นระยะเวลา ห้า เดือนกับอีกหนึ่งสัปดาห์เนาะ ข้างหลังใหม่นะคะก็เป็นสวนกล้วยเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อนั่นเองค่ะ ท่านใดนะคะที่สนใจจะดูวิธีการนะคะ ก่อนจะมาเป็นกล้วยเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อ ห้า เดือนนะคะ ก็สามารถย้อนกลับไปดูในคลิป อี พี หนึ่งถึงสาม นะคะ ซึ่งใหม่ได้อธิบายขั้นตอนต่างๆไว้โดยละเอียดนะคะ นอกจากไปชมคลิปย้อนหลังกันแล้วนะคะ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์หรือว่าแลกเปลี่ยนความคิดเห็น แลกเปลี่ยนความรู้กันได้นะคะ เราจะได้มาพัฒนาแล้วก็ต่อยอดไปพร้อมๆกันด้วยนะคะ สำหรับคลิปย้อนหลังนะคะ ก็สามารถเซิร์ชเข้าไปนะคะใน อี พี ที่ หนึ่งถึงสาม พิมพ์ว่ากล้วยเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อนะคะ วงเล็บ เกษตรแนวใหม่นะคะ ก็ไปช่วยกันดูคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะคะ ก่อนที่จะไปดูกล้วย ห้า เดือนนะคะ ใหม่ขอย้อนกลับไปในช่วงเดือนแรก แล้วก็ สาม เดือนนะคะ ว่ามีพัฒนาการเติบโตเป็นมาอย่างไรบ้างนะคะ กล้วยอายุหนึ่งเดือนนะคะ ต้นก็จะประมาณเข่านะคะ กล้วยอายุสองเดือนจะแตกใบอ่อนและลำต้นสูงขึ้นค่ะ กล้วยอายุสามเดือนก็จะมีการแทงหน่อนะคะ ออกมาด้านข้างลำต้น ต้นหนึ่งก็ประมาณ สองถึงสาม หน่อนะคะ ลำต้นจะสูงมากเลยนะคะ เดี๋ยวใหม่จะเปรียบเทียบให้ดูว่าสูงเทียบกับคนประมาณไหนค่ะ กล้วยอายุห้าเดือน ไปชมสวนพร้อมกันเลยค่ะ นี่เป็นกล้วยระยะเวลาห้าเดือนกับอีกหนึ่งสัปดาห์กว่าๆนะคะ คือต้นสูงมาก สูงกว่าคนปลูกไปแล้วนะคะ ซึ่งใหม่ก็สูงประมาณหนึ่งร้อยหกสิบสองนะคะ ตอนนี้แบบ สูงเป็นสองเท่าของใหม่ไปแล้วมั้งเนี่ย กล้วยระยะเวลาห้าเดือนนะคะ เขาจะแตกหน่อ ตอนนี้หน่อเขาจะโตมากแล้วนะคะ ตอนที่ช่วงประมาณสามเดือนแรกแตกประมาณ ต้นหนึ่งก็ประมาณ สี่ถึงห้าเลยนะคะ อันนี้ใหม่ก็มี ตัดออกไปบ้างนะคะ สำหรับหน่อที่ไม่สมบูรณ์ ก็ให้เหลือไว้ประมาณกอละสามต้น อย่าให้เหลือเยอะ เดี๋ยวเขาจะไปแย่งอาหารต้นแม่นะคะ มีต้นแม่ต้นกลาง อันนี้ที่พามาเป็น ในส่วนของกล้วยน้ำว้านะคะ ปากช่อง ห้าศูนย์นะคะ ต้นใหญ่มาก ระหว่างนี้นะคะที่ช่วงตั้งแต่สามเดือนเป็นต้นมาเราก็จะดูแลเขาอย่างดีหน่อยนะคะ ถ้าเกิดมีใบที่แบบ อันนี้โดนลมนะคะ เป็นช่วงฤดูหนาวที่โดนลมใบเขาจะหักอย่างนี้นะคะ ใหม่ก็จะแต่งโดยใช้มีดนะคะ ตัดออกไปเลยนะคะ ใบที่ ที่หักงอลงมาแบบนี้ ก็จะไม่ให้ หักงอล่างดิน คือจะทำให้โคนสะอาดที่สุดนะคะ ค่ะก่อนหน้านี้นะคะ ในช่วงสามเดือนระยะเวลาสามเดือนแรกใหม่ก็มีการ บำรุงต้นเขานะคะ โดยการใส่ปุ๋ยสูตรเสมอนะคะ แล้วก็มีปุ๋ยชีวภาพนะคะ ซึ่งที่บ้านทำเองเป็นสูตรของที่บ้านเอง ก็บำรุงลำต้นเขานะคะ และใบ ในช่วงแรกจะต้องบำรุงลำต้นให้แข็งแรงก่อนนะคะ ในสวนก็จะพรวนดินด้วย การพรวนดินนะคะ จะทำให้รากของเขาเจริญเติบโตหาอาหารได้ดีนะคะ ในช่วงแรก ก็พยายามต้องคอยดูแลแล้วก็ใส่ใจในช่วงแรกๆ แต่ก็ทุกช่วงเวลานะคะ ก็คือพยายามดูแลให้ดีที่สุด เท่าที่เราจะมีเวลา อันนี้ยังไม่ได้มาตัดมาแต่งกิ่งออก มีแต่งไปบ้างแล้ว หักเพิ่มอีก เดี๋ยวจะมาแต่งตัดออกอีกนะคะ จากที่ปลูกมาทั้งหมดสามสายพันธุ์นะคะ มี เอ่อ ปากช่อง ห้าศูนย์ มี เอ่อ กล้วยไข่เกษตรศาสตร์สอง แล้วก็กล้วยหอมท่ายางนะคะ เติบโตได้ดีสุด ต้นใหญ่สุดก็จะเป็นกล้วย น้ำว้านะคะ ปากช่องห้าศูนย์ เดี๋ยวพาไปชม กล้วยไข่กับกล้วยหอมกันบ้างค่ะ อันนี้เป็น กล้วย กล้วยไข่ พันธุ์เกษตรศาสตร์สองนะคะ ต้นไม่ค่อยโตเท่าไหร่นะคะ ก็ประมาณร้อยแปดสิบ ร้อยเจ็ดสิบ จากพื้นนะคะ ร้อยเจ็ดร้อยแปดสิบเซนติเมตร ก็สูงกว่าใหม่นิดหน่อยเองค่ะ ต้นเขาจะไม่ค่อยใหญ่อยู่แล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวไปดูทาง กล้วยหอมบ้างค่ะ อันนี้เป็นกล้วยหอม กล้วยหอมใหม่ปลูกไว้แค่สองแถวนะคะ มีกล้วยหอมก็มีแตกหน่อ แล้วเราก็แต่ง โคนนะคะ แล้วก็พรวนดิน ถอนหญ้าถางหญ้านะคะ อย่าให้โคนรก พยายามให้แดดส่องถึงโคนนะคะ เพื่อป้องกันพวก โรคแมลงต่างๆด้วยนะคะ ถ้าโคนรกนะคะ จะทำให้เอ่อกล้วยโคนเน่านะคะ แล้วก็เป็นแหล่งสะสมของพวกแมลง แล้วก็เชื้อเชื้อรานะคะ เพลี้ยต่างๆด้วย พยายามให้แดดส่องถึงโคนไว้ค่ะ อันนี้ก็จะเห็นว่า ต้นนะคะ ใหม่ก็จะ พยายามทำโคนให้ สะอาดนะคะ พรวนดิน อันนี้เขาแตกประมาณ สามสี่ หน่อ นี้กล้วยหอม กล้วยหอมก็สูงนะคะ ก็ใช้ได้เลย ก็หญ้าเล็กๆน้อยๆนะคะ ไม่ต้องซีเรียสมากนะคะ ก็ปล่อยให้มันขึ้นบ้างก็ได้ ถ้าเกิด ถอนไม่ทัน พรวนไม่ทัน ตัดไม่ทันนะคะ แต่พยายามแต่งโคนต้นไว้นะคะ เดี๋ยวใหม่จะพาไปดู เอ่อ ต้นไผ่ กอไผ่ที่เราปลูกไว้ทางทิศใต้นะคะ บังลม เราเผื่อไว้เผื่อกล้วยโตนะคะ อันนี้เป็นโซนทางทิศใต้นะคะ เราปลูกไผ่ไว้นะคะ เพื่อที่จะให้เขาโตมาบังลมให้กล้วยค่ะ ปลูกไผ่เป็นแนวยาวทางทิศใต้ค่ะ ไผ่ที่มาปลูก ก็มีพวกไผ่กิมซุง ไผ่ตรงลืมแล้ง ไผ่หวานพวกนี้ค่ะ เราจะได้เอาไว้กินแล้วก็ขายด้วยนะคะ อันนี้กล้วยเป็นกล้วยกอกล้วยเก่านะคะ ก็ไม่ได้ฟัน ทิ้ง เพราะว่าเอาไว้บังลม ตอนนี้เป็นช่วงฤดูแบบปลายหนาวแล้วนะคะ ก่อนหน้านี้คือลมแรงมาก นี้ต้นไผ่ ก็ทำน้ำหยดให้เขาด้วยเหมือนกันนะคะ นี่ ต้นสูงแล้ว ถ้าใครมีเวลาพอจะ ดูแล สวนได้ มากขึ้น ก็สามารถที่จะปลูกพวกเอ่อพืชต่างๆ อาจจะเป็นพวกตะไคร้ เป็นพืชแบบล้มลุก ใช้ระยะเวลาในการเติบโตสั้นอะไรพวกนี้นะคะ แซมในสวนกล้วยได้นะคะ ของใหม่มีปลูกตะไคร้ด้วยนะคะ พวกนี้เขาจะช่วยไล่แมลงได้ดีเลยนะคะ กลิ่นของตะไคร้นะคะ ก็ปลูกไว้ตรงแนวนี้ สำหรับการรีวิวกล้วยเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อนะคะ ระยะเวลา ห้า เดือนนะคะ คลิปนี้ใหม่ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ใหม่จะมาอัปเดตเรื่อยๆนะคะ ว่าแต่ละช่วงระยะเวลาการปลูกเป็นอย่างไรบ้างนะคะ จนถึงเก็บเกี่ยวเลยนะคะ สำหรับท่านใดนะคะ สามารถที่จะ เอ่อ แลกเปลี่ยนความคิดเห็นหรือว่าให้ข้อมูลความรู้เพิ่มเติมนะคะ กับใหม่สามารถคอมเมนต์ได้นะคะ ใต้คลิปนะคะ ใหม่จะเข้ามาอ่านแล้วก็ อ่า ปรับปรุงและพัฒนาไปด้วยนะคะ พอดีว่าก็เป็นมือใหม่เหมือนกันเนาะนะคะ จะได้รู้ด้วยว่าแต่ละท่านนะคะ มีวิธีการหรือว่ามีเทคนิคอย่างไรนะคะ กันบ้างเนาะ ก็มาแลกเปลี่ยนกันได้ค่ะ วันนี้ลาแค่นี้ สวัสดีค่ะ
บอกทริคสักเล็กน้อยนะคะ ในแปลงกล้วยของใหม่ได้ปลูกผักสวนครัวไว้ สี่ ชนิด มีคะน้าฮ่องกงค่ะ กวางตุ้ง ผักบุ้งจีน แล้วก็ผักชีค่ะ จบคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ใหม่ในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ